กาศ ที่หนึ่ง โอ้โหให้ดู ให้เบิ้งไอ้ต้นจันผาครับโอ้ยเป็นต้นใหญ่แห้งครับงามครับ บรรยากาศครับ นั่งโง่ๆโอ้พูดดูครับ เออต้นใหญ่ต้นงามในจันผานะครับนะ บรรยากาศครับตรงนี้ บรรยากาศข้างล่าง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ นี่เขาเรียกว่า ห้วยน้ำริน น้ำอยู่หรอก บรรยากาศโดยรอบ โอ้ น้ำต้มจันผาเนาะครับ จันผาก็งาม บรรยากาศ เอ้าเอามาฝากครับ ไป